ในขณะนี้นะครับนี่มังสุรนาถครับกำลังพักผ่อนครับจอมทัพแห่งเมืองพม่านะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมที่เรา พบและชมบทบาทจากพระเอกดอกดินและพระเอกน้องตัวกันต่อเลยครับท่านผู้ชมที่เรา
เฮ้ย มาตัวนะ
เฮ้ย มึงใครจะไหนวะไอ้เด็กมันพนม
ที่ใช่มังสุรนาถ มึงเคยประกาศความเก่ง กูเอา ความตายมาเล่ง มึงอวดเก่ง นักหรือ ที่กูนี่คือ เด็กดี มาจากกรุงศรีอยุธยา กูเกลียดไอ้พวกพม่า จะขอ ตามล่าปามลือ มังสุรนาถ อาจกล้า วันนี้ จะฆ่า ให้ยับ
ทำไรมึงวะ
ทั้งสองขา กูจะสับ และกูจะจับ แขวนคือ นี่หรือไอ้พวกพม่า วันนี้จะฆ่า ด้วยมือ มังสุรนาถวันนี้มันคือวันตายของมึงเลยวะ
เฮ้ยมึงมันเด็ก ปัดซบ มึงทำมายกย่อตัว ดูถูกผู้ใหญ่หัวใจมันชั่ว มาทำตัว ซื่อบื้อ มึงมันเด็กสับปะรด หัวยังไม่พ้นสะดือ ไอ้โน้
ทำไมอ่ะ
มึงสร้างความแค้นเคืองอะไรกับมึงวะมึงคิดทำกูอย่างนี้
แล้วถือทวน เข้าฟาด ให้แขนมือขาดสองท่อน ทั้งสองขา กูจะทอนให้มึงนั้นนอนแข็งทื่อ และกูจะตัดท้ายทอย ให้หัวมึงห้อยโทงเท
โอ้โห
ทำไม
นี่มึงจะดูถูกมึงมากกันไปแล้ว มึงกูเปรียบอะไรฮะ
เอานึกดีซีดิว่ากูเปรียบว่าอะไร
ไอ้แบบนี้กูนึกไม่ออกหรอกให้กูเห็นก็ตา
แหม ทำนึกไม่ออก แล้วกูจะตัดท้ายทอย ให้หัวมึงห้อยโทงเท
เอามาด้วย
กูเอาความตาย มาเล่น มึงอวดเก่งนักหรือ กูมุ่งร้าย หมายเล่ง มาฆ่า นักเลงตัวลือ
มึงรู้จักกูมังสุรนาถน้อยเกินไปแล้วไอ้หนู
อ้าวเฮ้ย
ชีวิตของมึงอยู่ที่ปลายดาบของกูเว้ย
ไอ้มังสุรนาคนอย่างกูอยากจะรู้ว่าฝีมือของมึงมันจะแน่สักแค่ไหนกันมาเข้ามา
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้นครับทะเบียนรถบอใบไม้ใบไม้ครับ8229ครับลพบุรีช่วยขยับรถเลยครับ8229ครับ
เฮ้ย เฮ้ยหยุด เฮ้ย
ไอ้หนู
ทำไม หยุดเฉย
มึงจะ ยอมแล้ว เหยียบอะไรกูเนี่ย
นี่ไอ้มังสุรนะ
ไป ไอ้หาเหยียบมึงไม่ให้กูทำอะไรเลยไงฮะ
ทำไมมันกระดุกกระดิกไม่ได้เลยยังไง มังสุรนะ มึงคงไม่รู้จักกู กูจะแนะนำตัวให้มึงรู้จัก กูนี่คือเด็กดี แห่งกรุงศรีอยุธยา เดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้ กูอยู่ในท้องแม่กูเพียงแค่7 เดือน อีก2 เดือนกูจะลืมตามองดูโลก และมึงจำไว้ให้ดี เมื่อกูอายุครบ20 ปีที่ลาใด เพลานั้นกูจะขี่ม้าดำกำทวน เหยียบย่างลงสู่พื้นแผ่นดินพม่า เพื่อแก้แค้นให้แก่คนไทยทั้งแผ่นดิน ที่ถูกมึงดูหมิ่นและเหยียดหยามเอาไว้ แต่ก่อนที่กูจะไป กูจะขอแผลทั้ง3 แผล ให้เป็นรอยจารึกให้แก่มึง แผลที่หนึ่ง กูขอแขนข้างซ้ายเพื่อมอบให้แก่ชาติ ส่วนแขนข้างขวา มอบให้แก่ศาสนา และแผลสุดท้ายแผลที่สาม กูขอเลือดกลางทรวงอกของมึง
ไอ้หนู
มอบให้แก่องค์พระมหากษัตริย์และคนไทยทั้งแผ่นดินกูขอถือไว้บังสุดนะ
อย่าทำก็ไอ้หนูอย่าลูกโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยฉันทีโอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยทหาร
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เชิงครับ นี่คือภาพความฝันครับท่านผู้ชมที่เคารพ
นี่ฉันฟังไปเลยเนี่ย
มีอะไรกันท่านแม่ทัพ
มีอะไร
เป็นไรท่านแม่ทัพ
เสียงเอาโวยวายทั่ว
เกิดเรื่องอะไร
สวัสดี บุญรา บุญราทอง
มีคนมาตัดแขนซ้ายแขนขวาข้า เรื่องมีดปักศอก มันบอกว่า มันเป็นเด็กดี จากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ไม่ใช่แต่ข้า ไม่อยากจะเชื่อ
ท่านแม่ทัพ นี่ท่าน มองเห็นภาพหลอนหรือเปล่า
ใช่
นี่เรายืนเวรยามรอบกองค่าย ก็ไม่เห็นมีผู้ใด ที่มีลักษณะอย่างที่ท่านว่าเลยสักคน
ใช่ท่านแม่ทัพไม่เห็นมีใครเลยเด็กที่ไหนกันเฮ้ยมึงเห็นมั้ยวะไม่เห็น
ท่านพ่ออาจจะคิดมากจนเกินไป
บางราย
ครับท่านพ่อ
พ่อคิดมากลูก แต่พ่อมีความจริง พ่อเชื่อในสิ่งหนึ่ง ว่าความฝันของพ่อ มันน่าจะเป็นความจริง ทำไม มันช่างเหมือนจะขนาดนี้
ท่านแม่ทัพ แสดงว่าท่านแม่ทัพเนี่ยเชื่อในความฝันท่านแม่ทัพใช่ไหม
ใช่
ผมว่าท่านแม่ทัพนี่เยี่ยวผิดที่มาเปล่า
ถ้าอย่างนั้นบางราย
ตลกอีกแล้ว
เจ้าช่วยทำนายฝันให้พ่อหน่อยได้ไหมลูก
ท่านพ่อ เมื่อคืนนี้ ข้ามังราย ได้ตรวจตราเฝ้าเวรยามถึงยามสอง หากแม้ว่าให้ลูกทำนายความฝัน เกรงว่า จะไม่แม่นยำ ลูกมังราย อาจจะไม่สามารถ ที่จะช่วยท่านพ่อได้
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพลืมไม่ได้เหรอ ว่าข้าพเจ้า มังลาโท ก็ทำนายฝันได้
โอ้โหลืมเรื่องนี้ไปเลยนะเนี่ย
เป็นไงท่านอาจารย์กี้จำได้ไหม
โอ้โหดีมากเลย
ไอ้นี่ถนัด ไอ้นี่ถนัด
ไอ้น้องชายข้า
โอ้ทำนายฝันอย่างนี้เลย
โอ้แม่นมาก
และเรื่องผู้หญิงก็อย่างนี้เลย
อะไรของมึงเนี่ยมึงพูดอะไรเนี่ย
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลอง
ท่านแม่ทัพ ถ้าหากว่าท่านแม่ทัพ อยากจะรู้ว่าความฝันมันคืออะไรก็ได้ เดี๋ยวข้าพเจ้ามังลาโท จะทำนายฝันให้ท่านแม่ทัพเอง ก่อนแรกเลยนะต้องจับยามสามตาก่อนเลย
นั่นไงกูบอกแล้ว
ทำไม
ก็ขั้นแรกจับยามแล้วไงจะได้ปีนหาผู้หญิงง่ายๆมึง
มึงจะรู้ได้ไงมึงเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วมึงรู้ได้ไงพวกปีนไปอ่ะ
กูจะไม่รู้ได้ไงก็กูไปกับมึง
อยู่เฉยๆไปเลยมึงอ่ะไม่ต้องยุ่ง แล้วจับยาม สามตาเอ้ยสามตา เวลานี้ขอบุญญา บารมี จงช่วยดล
เป็นยังไงบ้างน้อง
ทำไมครับ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อีก2 เดือนข้างหน้าจะมีเด็กดีแห่งกรุงศรีอยุธยา ไอเด็กดีคนนี้ มันจะเข้ามาทำลายผู้กามเทศ อย่าว่าแต่ท่านแม่ทัพ แม้แต่ องค์บุเรงนองมังมหารอธา ก็ต้องเดือดร้อนไปตามๆกัน
มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะน้องพี่
จริงๆท่านพี่ ดูดีแล้วใช่ไหมดูแน่นอนแล้ว
ถ้ามันเป็นเช่นนั้น แต่คำที่เจ้ากล่าวมาจริง ข้าก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ลมจะมา เพราะฉะนั้นทหารทุกคนจงฟัง
พี่ครับ
รับคำสั่งจากข้า เร่งออกตามหาผู้หญิงที่มีท้อง มีหน้าที่ ฆ่าคนละ7 วันวันละ7 ท้อง หากไอ้อีผู้ใดไม่ปฏิบัติตามกูจะตัดหัวมันทิ้งเอง
ช้าก่อนท่านพ่อ ท่านพ่อลืมไปแล้วหรือ ว่าท่านพ่อมังสุรนาถ เคยได้ให้คำสัญญา ต่อองค์กษัตริย์สิริชัยเอาไว้ หากแม้ว่าท่านพ่อผิดคำสัญญา ก็เท่ากับว่า ท่านพ่อมังสุรนาถ ทุ่มน้ำลายลงพื้นแต่นำกลับมากลืนกิน ลูก มีความคิดเห็นว่า ท่านพ่อควรจะให้องค์กษัตริย์สิริชัย มีส่วนร่วม ในการตัดสินชะตาชีวิตของชาวกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านพ่อ
แต่ครับแม่ทัพ ครั้งนี้เราขอคัดค้านใช่
เพื่อเป็นการรักษาเกียรติ แม่ทัพแห่งผู้การประเทศ ได้โปรด ท่านพ่อไตร่ตรองด้วยเถิด
เรื่องภายในกองค่ายของเราก็สมควรจะให้เราตัดสินไม่สมควรที่จะให้คนอื่นนั้นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
อาจารย์บุญตรี ท่านเป็นใคร ใครใช้ออกความคิดเห็น
ใช่
ไอ้มือรูด
พะยะค่ะ
ไปเชิญโตตรีชัยมา ไป
รับได้ก้าวพี่ค่ะอยู่เฉยๆเลยมึง แหมรู้หน้าที่ดีจังนะว่าต้องออกนะไม่รอกูเลย ไปพระองค์พี่ค่ะเชิญเสด็จพี่ค่ะ
ท่านมาอยู่ในข้าได้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นิดหน่อยพี่ครับพระองค์ท่าน
ท่านมังสุรนาถ
มาแล้วพี่ครับท่านพ่อ
ท่านมีเรื่องอะไรกับข้าสิริชัย ถึงให้ทหารไปตามเข้ามา
เจ้าชนสุรนาถ ต้องขอประทานอภัย ต่อพระองค์ท่านสิริชัยด้วย เนื่องด้วย ข้าพเจ้าได้ฝันไป ว่ามีเด็กดีแห่งกรุงศรีอยุธยา เข้ามาตัดแขนซ้ายแขนขวา และนำปลายหอกปลายดาบปักทรวงอกของข้าพเจ้า สิ่งนี้ ดังที่ทหารได้ทำนายมา เกรงเหลือเกิน ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่อภัยภาคหน้า กล้าหม่อมฉันอยากจะตัดไฟตั้งแต่ลมจะมา เลยสั่งให้ทหาร ออกตามหาผู้หญิงที่ตั้งท้อง ได้รับคำสั่ง ฆ่าผู้หญิงท้อง มีหน้าที่วันละ7 คน พระองค์มีความคิดเห็นว่าเป็นประการใด เกล้าหม่อมฉันยังไม่กล้าตัดสินใจ จึงรอพระองค์ก่อนพุทธเจ้าค่ะ
ท่านมังสุรนาถ มันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น แต่ท่านก็ถือว่ามาเป็นเรื่องจริง ใช่ ข้าคือผู้ตามไม่ใช่ผู้นำ อยู่ในการตัดสินของท่าน ท่านต้องการหญิงไทย ฆ่าวันละ7 คน มันจะไม่ดูโหดร้ายและป่าเถื่อนไปเลยท่าน แผ่นดินของข้า ข้าจะต้องมานั่งทนเห็นหญิงไทย ที่ต้องถูกชาวผู้กามประเทศฆ่าตาย วันละ7 คน เพียงแค่ความฝันของท่านแค่คืนเดียว เอาเถอะ ถ้ามันเป็นความคิดของข้า ข้าไม่ว่าอะไร แต่ข้าขอได้ไหม ข้าขอให้ท่านลด จากวันละ7 คน เหลือแค่วันละคนได้ไหม
ท่านแม่ทัพ
เห็นแก่ความสัมพันธไมตรี
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ท่านบางรายก็เห็นสมควร ไตร่ตรองให้เถิด
ทำเพื่อผู้มา
เมื่อเป็นพระประสงค์ของพระองค์ท่าน
นะครับ
กล้าหม่อมฉัน ตกลงพุทธเจ้าค่ะ
มันไม่ครับ
ตกลงอีกแล้ว
ตกลงอีกแล้วมึงจะพูดอะไรเป็นความตัดสินใจของเจ้าเขา
อะไรก็ต้องยอมไปหมดเลย
ยังไงมึงก็ได้ฆ่าอยู่แล้ว
สร้างความโศกเศร้า เชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์ท่าน
มังราย
จริงเลยเว้ย
7 วันแรกเป็นเวรของเจ้า หน้าที่ของเจ้า นั่นก็คือออกตามหาผู้หญิงที่ตั้งท้อง จำไว้ หากใครละเว้นหน้าที่ หรือปราณีต่อใครเพียงคนเดียว ได้เห็นดีกับข้า
รู้เปล่า ห้ามละเว้นหน้าที่
กูไม่ปานีอยู่แล้ว
เฮ้ยมาไง วันแรกเป็นเวรท่าน ท่านจัดการด้วย มาโก ไปเรา
เมื่อสิ้นเสียง มังสุรนา
ช่วยได้เท่านี้แหละมังลาย
มังรายแทบขาดใจตาย ต้องนั่งก้มหน้า น้ำตาไหล ทำให้หัวใจ สถาน ต้องตามล่า คนทอง คนไทย คงต้องสูญ พัน
ป่ะ เป็นหน้าที่ของเรา